ครับ มา เที่ยว วัดป่า พันลำครับวัดป่าพันลำ โอ้เงียบสงบดีครับพี่น้อง ร่มรื่นครับเป็นสุขวัดป่ามีต้นไม้ ต้นไม้ใหญ่ยังคงคงยังคงเงินธรรมชาติ ป่าเขาเปลือกไม้อยู่ครับพี่น้อง สมบูรณ์วัดป่าครับ ครับอุดมสมบูรณ์ร่มรื่นครับ ร่มรื่น วัดป่า ป่าพันลำนี่ก็จะเป็นฝั่งโขงครับ มีศาลาหอฉันมันโอ้ เงียบสงบ อากาศดีมากเลย มาทำมันออก ขอพรพระสิริมา บรรยากาศ สุดยอดเลย พันไม้ไว้เยอะแยะครับ โอ้ยเบิ่งลมจากโขงครับตนเข้ามาพี่น้อง นะครับบรรยากาศ ครับมาชมครับ ขอพรหลวงพ่อครับปีใหม่ครับขอให้ร่ำรวยสุขภาพแข็งแรงมีโชคมีชัย ต้นไม้ยังคงใหญ่ จัดสวน สวยครับจัดสวนดีมากครับ โอ้ยเบิ่งบรรยากาศเบิ่งฝั่งโขงเบิ่งลมพี่น้อง บรรยากาศ มาเลาะมาชมฝั่งโขงครับพี่น้องครับ บรรยากาศโอ้ยลมลมพี่น้องลม คักหลายคักหลายพี่น้องเอ้ย ที่เช็คอินที่ถ่ายรูปครับ อ่ะชมลานปฏิบัติธรรมข้างล่างครับพี่น้องครับ ป่าพันลำครับ อ๋อบรรยากาศธรรมชาติ นี่ลงมาข้างล่างกับบรรยากาศสุดยอดเลยครับคุณ กังหันลมหมุนปิ้ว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 ครับ มาดูบรรยากาศครับ นี่ รถผ่านเพิ่น จัดสวยครับจัดสวนสวย ครับจัดสวนสวยมากเลยครับวัดป่าพันลำครับพี่น้องวันนี้พามาเลาะครับ มาเฮ็ดบุญครับไม่เฮ็ดบุญ ไหว้พระ ขอพรปีใหม่ครับพี่น้องแล้วก็พาท่านไปชมวิวทิวทัศน์ริมโขงครับ บรรยากาศโอ้ยลมแห้งหลายพี่น้องเบื้องน้ำโขงพุ่น ลมแรงมาก นะ จุดเช็คอินครับเนี่ย สุดยอดเลย มีแต่พันไม้สวยๆครับ บรรยากาศ เพิ่นปลูกบักพร้าวครับพี่น้อง ปลูกบักพร้าวเป็นแถวยาวครับพี่น้องวัดป่าเพิ่นเป็นสันเจได้ครับวัดนี้พี่น้องครับ เป็นสันเจสันมังสวิรัติครับ อาจารย์เพิ่นอาจารย์สมบัติ โอ้ยบรรยากาศพี่น้องผมว่า ชมวิวทิวทัศน์ฝั่งโขงครับ ปลูกผักนะครับ แดงผักอะไรโอ้ยงาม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  ได้ทั้งความสวยความงาม นะครับ ทั้งบรรยากาศเลยพี่น้อง เรือแพอะไรอย่างครับ บรรยากาศสุดยอดเลยครับ อ่ามาเบิ่ง รอบ สามร้อยหกสิบองศา ดอกสวยครับ ดอกสวยมากครับพี่น้องครับ เพิ่นปลูกผักในกล่องโฟมครับ ผักปลอดสารพิษ สวยครับสวยครับพี่น้อง บรรยากาศเอ้ยลมพัดวิวๆครับพี่น้อง บรรยากาศหลายงามหลาย ผักหญ้าเพิ่นพี่น้องเอ้ยอาจารย์เพิ่น สุดยอดสุดยอดสุดยอด วิทยาพาเลาะครับฝากช่องวิทยาพาเลาะด้วยพี่น้อง อ่า เผา เผาเตี้ยครับเผาเตี้ย ยาวยาว บรรยากาศสุดยอด ครับสุดยอดเลย ครับโอเคครับไปฝากติดตามช่องให้ด้วยพี่น้องเด้อ